ครับผมก็อยู่กับแนวคุกเกียนกันแล้ว ก็วันนี้ก็มาเล่นอยู่เกม HON ครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นฮีโร่ Draconis ครับผม ก็ได้มีการ rework ไปเยอะมากพอสมควรนะผม ก็ได้ปรับไปอยู่สาย strength แล้วนะ ไปอยู่ Hellborn นะ ก็ผมก็จะมายืนเลนล่างกับแรลลี่นะ ขอเสียงหน่อยเร็ว
โจมตี
ก็เพื่อนผมนะแรลลี่
เอาเปล่า เอาเปล่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แต่เราเวล3 เวล4
ไม่มีพ่นอ่ะ อัพ skill 3ว่าไม่ดีนะเว้ยมันดันเลน
แต่มันก็ดีมันรับคลิปไว้ไง
เฮ้ยทำไมเล่นตีแรงนะ โอ้โอ้โอ้
โอ้โหหมีดู
ผมก็จะอัพ
damage กูดิ
70แล้ว ผมก็จะเป็น
โอ้โห
skill เรียงเลยนะ3 2 1ผมก็ไม่รู้เรื่องนะเล่น <laughs> รอบแรกผมก็ออกเป็นไอ้นี่ก่อนเลยไอ้หน้ากากเอจิ อ๋อมันยากมากเลยอ่ะมันไม่แหลมอ่ะแล้วมันมีล็อกด้วย เพราะนั้นดันป้อมเหอะถ้าเกิดผม ไปดันป้อม Let's go ก็สาย strength จริงเหรอเนี่ย อ๋อ เอ้ยอยู่เรื่องเท่าไหร่วะ
ซอติงไม่ฟาร์มแล้วซอติงไม่ฟาร์มแล้ว
700 เลือด600เอ้ยก็ได้อยู่นะผมว่าก็ถือว่าปรับมาเป็น strength หรือว่ามันก็หนาอยู่นะ
เลนบนอะ
เลือดมันก็เยอะพอสมควรแหละอ๋อ ไม่ได้อยู่
ไม่เอาเลย
ตายคีบยาวตัวนี้ damage มันก็น้อยอยู่นะผมว่า
กูเอารองเท้ากันเลย
ผมว่าอัพ1นำน่าจะ work นะ อัพ3เลย
เออหมีแนะนำให้ อัพหนึ่งนำ
ก็เพื่อนผมก็แนะนำแล้วนะ
แต่เราไม่ออกก็ได้แบบเอาชัวร์ๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามันหมดแล้วเนี่ย เลือดมันเยอะเยอะแต่
มันอยู่สายแท้งอะทำใจอะ อัพอะไรวะอยู่3นำเหรอ
ไม่รู้ เหมือนกันแต่พอว่าจะอัพหนึ่งหรืออัพสามคิดอยู่
หนึ่งแหละมันหนึ่งแรงกว่าจริง
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
โถรับที่
ผมว่าฟาร์มเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวเราเวลห้าก็ได้เดี๋ยวเราเวลห้า
ก็ทีมงานเรายังไม่การเปิดประเด็นเอาติด
วาร์ปหนึ่งเลยอะ แต่แปลกไปร่างหนึ่งเองอะ มีตัวอะไรหายไป ดีไฟเลอร์มา
ก็ออกรองเท้าก่อนเลย
เฮ้ย ไฟเลอร์ฮัลโหล มา เฮ้ยมาวะ
ยังไง ก็ทีมเราก็ได้บัตรลักไปนะ ก็ แรลลี่บัตรลักไปครับผม อยู่ตามมานาปะ เอาปะ
มา ดีมากดีมาก ดีมากไอ้ซัพพอร์ต
นี่ทำเป็นเล่น damage 60แล้วเว้ยตอนนี้
มึง damage 60 damage กู100แล้ว
เฮ้ย อย่าบอกนะแรงกว่าโซติวอะ
โคตรแรง โคตรแรงไงจริงเมื่อกี้คือด้านโดติวมันเปลี่ยน skill 3เป็น skill 3ของแรลลี่อ่ะโอ้โคตรโกงอ่ะ เนี่ยมึงเห็นกูตีคีป่ะ
ไหนลองตีดิตีหนึ่งตีหนึ่งดิ
โคตรแรงอ่ะเฮ้ย มีเอาป่ะมีเอาป่ะ
เอาเหรอได้
เฮ้ยเดี๋ยวเรามึงเรื่องของเราเข้าตีมา
เออใช่มึงมีอันติป่ะอยู่
มันมีแล้ว เดี๋ยว cover
มันขึ้นบัลลังก์นานดิอยู่ไออันติกูอะ
ไม่นานแค่2 วิก่อน
นะอ๋อ
เฮ้ยเอาป่ะ
เฮ้ยอย่าได้อย่าได้เลย
เฮ้ยอย่า เดี๋ยวรอมันออกมา
ไอ้อยู่ตัดรูนดีกว่าลุงตัดรูนดิ
ไม่ต้อง
แต่มันรู้นะ
ยืนอยู่ในป่าดิยืนอยู่ในป่า
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ใส่อันตีมาเลยได้ป่ะ เนี่ย
เฮ้ยมันยืนอย่างนั้นอ่ะ
มาดิ
เอาเลย อยู่อันติอยู่เออ
ไอ้หนี
เอาโทษไม่รู้
ทำ skill กูเสียเลย
อ้าว sorry ไม่รู้อ่ะว่ามันจะเป่าเพื่อนไปด้วยเหรอ
ถ้าอยู่ข้างบนมันจะตัดเพื่อน
อ๋อ ก็เป็นความควายส่วนบุคคลนะ
ไม่ได้ตัดเพื่อนหรอกมัน skill หนึ่งมันจะเหมือนตอนแรกอะ
<laughs> ผมก็ควายไป <laughs> ไม่รู้ อ๋อบัตรมาเหี้ยแล้ว ตายอยู่แล้ว
When do the real warriors show up?
ยอม ยอมเลย เพราะมางั้น
นะฮะ
โจมตี ศัตรูหายไป
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ก็ไม่ดัด
เฮ้ยลามาลามา
ยังไง
โอ้โหเฟล
แย่มากเลย
ไปเอาปะ
โจมตี
ไปแก๊งกับเพื่อนดีไหมเอ่ย เขาเข้าผมสบาย ไปกอบป้อม
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
โอ้ย แล้วผมแบบ เย้เขาเท่อะ
พอก่อนเลย
ใช้ได้นะผมว่าปรับครั้งนี้
นี่มานานแล้ว
สุดยอดสุดยอด <laughs> โอ้โหยืนได้1 นาทีกว่าๆนะ
อย่าเรียกว่าขับเรือ มันต้องเรียกว่าฮี
ฮีโร่ใหม่เลยนะ
โร่ใหม่
ฮีโร่ใหม่เลยรับน้องใหม่ ก็เลยล่างหายนะ
ศัตรูหายไป
โอ้โห
ล่างหายล่างหาย
เอาป่ะ นะฮะวิ่งนะฮะวิ่งไปดูให้หน่อยดิ
นี่ ลงเลยว่ะ
นะลอง นะลองเดินดูให้หน่อย
ผมก็น่าออกเป็น Steam Boots นะ ถ้า item มันยังขึ้นเหมือนเดิมนะ
เอาบ้าแบบล่ามัน
รอของนะ ก็ได้ Steam Boots เรียบร้อย
When do the real warriors show up?
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ยังไงเอ่ย
สวย
มาไปเลยดีกว่า
โอ้โห
Set 'em up and knock 'em down.
อติ ยังไงเอ่ย อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยนะเฮ้ย
สวยนะ
นะมันเห็นมึงนะ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
อ้าวเฮ้ยผมก็ยิงอยู่นะ อ้าวเฮ้ยอ้าวแล้วทำไมผมอยู่เนี่ย <laughs> กด skill ผิด แย่เลย
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
แล้วดูเพื่อนเรา <laughs> แล้วดูทีมงานเราสไลด์เราไปเลย
ต้นตีนนะต้นตีนเกียน ไปเอาบ้านนะฮะเอาดิเอาเดี๋ยวรอ
<laughs> ไง ก็คือ item แรกนะ
ไปเอาปะ
เหมือนว่าปรับมาเป็นสาย strength แหละ ออกอะไรดีวะ ได้ไปตัวนึง กดติดยังไง โอ้โหเวลแรก120วิเลยเนี่ย
อะไรอันตีอะ
ไม่ skill 2อ่ะเพื่อน
ใช่นานมากเอาปะ
นานมากเลยอ่ะ
โคตรนานแม่นานมาก
พอฟาร์มก่อนนะผมว่า ไม่ค่อยมีของเลย
เราก็ได้บินก่อนรู้เลย รู้สึกข้างบนมันจะบวกกันยาวนานเกินไปปะนะ
ยังไม่รู้เลยผมว่าจะอัพอะไรนำเลย พอมันมีเลือกสายใหม่ยังเนี่ย ยังเป็นไกด์เดิมนะ
เอาปะ
โจมตี
เอาแม่งดิ
Negative, soldier.
โอ้ย
ตายเหอะ
When do the real warriors show up?
เจออย่าง นี้ แล้วบัตรเขาได้มันโคเทคแล้วนะ โอ้โหประมาทว่ะ
หมีมึงอย่าหมีมึงอย่าไปอยู่คนเดียว
ผมประมาทเรื่องละผมนึกว่าเขาจะไม่มาเลนล่าง
ไอ้เอา
จะฟรีฟาร์มซะหน่อย
เข้าไปเลย มีดับแบบ
ผมว่าผมไปแก๊งกับเพื่อนดีกว่า เราเหาะไปก็ได้นี่หว่า แล้วก็ลง เปลืองที่ผาย
หมีมึงช้าเราบอกฮะ
เกิดไม่ทันอ่ะ
กูได้บินแล้ว มันอยู่ข้างในอ่ะ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
สวย
ก็เป็นการคิวง่ายๆนะ แล้วทีมเรา
พอดิ
เอาอยู่ เอ้ย
สวย
ได้อยู่
จงบุกไปเร็วพัน
พวกมันพลาดท่าแล้วจงบุกไปเร็วพัน
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
จะวาร์ปไปผมก็กลัวตาย80 วิอ่ะ ไหนดูหน่อย อ๋อ60 วิ
หนีกูกลับนะ
ออกอะไรดีเอ่ย ผมชอบตรง skill หนึ่งแหละมันปรับใหม่ ผมว่าการปรับที่ดีนะแต่ที่จะพุ่งไปข้างหน้าผมว่าเป็น mini stun แล้วติด slow
นะ นะนะ สวย เฮ้ยหมีทีมเราเล่นดีว่ะดีมากด้วย
อืม
โคตรดีอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ ผม item แรกนะ เอาแน่ๆทีมนู้นโอ้โหล็อกเยอะมาก คิวเจาะจงนูตอนชัวร์ คือแน่นอนนูตอนก่อน อืมอืม
ออกทางปะ ไอ้หมีแรลลี่มันปรับใหม่ดีว่ะแม่งตีแรงขึ้นกว่าเดิมโคตรเยอะอะ
อืม
คุ้มมากอ่ะ ปามาปา
ก็ผมไปแก๊งดีกว่า ยังฟาร์มละ เลิกเลิกเลิกฟาร์มฟาร์มฟาร์มเฮียอะไรไม่รู้
ไอ้หมีอะบนนั้น หมีบินนี่บินนี่กรอบป้อมอะไรได้
<laughs> ไปขอป้อม
ไอ้เกียร์คีบตามแกมีมั้ย
แมป รอรอ รอกี้มันดันมาไม่รีบลงหรอก อ้าว ในห้าวแม่งลงเลยว่ะ ในห้าวลงลิ้นเลย ในห้าวตัวนี้ไม่ธรรมดา
อะไรวะลงเลย แล้วต่อดิ
ได้ได้ได้อยู่
ข้างหลังกู
บิงบิงอยู่
อย่าเพิ่งมึงเข้าไปก่อนอ่ะเดี๋ยวกูรอเข้าที่หลัง
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
เกาะดีกว่า ขึ้นดีกว่าขึ้นดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยชาร์จ
สวย
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ถึงปะ ไม่ถึง ตายแล้วครับผม
อย่าริอาจมาเทียบฉัน
คิดผิดแล้วบวกกับผม
เฟลกูเฟลกูเฟลไอ้เหี้ยหมีระวังนะมันมีสเกลวินวอล์ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเกาซูม
ไม่ได้นะ
อุ้ยอุ้ยซูมหลุดซูมหลุด
โอ้มันเล่น ขอได้ไหมอ่ะ แลกขวดกันได้ไหม แลกขวดกันได้ไหมไมดัสขอได้ไหม
อ้าว แย่เลย เรียบร้อยไป
ยังดีเนี่ยได้มึง skill หนึ่งกัน ริวจิตสัมผัสได้กัน
ก็ดีเนี่ยที่ผมยืนรอวับ แกล้งแกล้ง
โอ้ยตัดข้ออ้างไอ้เหี้ย
ก็อ้างก็อ้าง ทำเป็นยืนวับงอเป็นไงล่ะ นี่ได้เป็นนูสตอแล้ว ยังไงเอ่ย
ไอ้นายฮาวแม่งเก่งว่ะ
อุ้ย
เอา
When do the real warriors show up?
ก็เปลไป
เกือบรอดละ
ไงเอ่ย
ไอ้เหี้ยกูว่าบัตร แม่งคงรู้อะ ให้มาเอากลางเหรอ
ผมไม่ต้องเกาะหรอกผมว่าไม่ต้องเกาะละ วิ่งไปดีกว่า
ไอ้มาเอากลางนะหมี
30 วิอะอันติ
มีตีป่ะ
ยัง 30
ไม่มีมึงเกาะป้อมหมองก็ได้มั้ย
รอมันดันเนี่ยเดี๋ยวรีบเกาะเลย
จะรอเขานะ
รอดันรีบเกาะป้อมเลย
หรือจะเอาล่างอ่ะเอาล่างเดดลีฟอยู่อ่ะ
ก็คลิปนี้ผมไม่อธิบายเท่าไหร่นะก็ขออภัยนะครับผม ยังมึนอยู่เลย
เฮ้ยได้อยู่
ก็จะง่ายๆกัน skill นี่ skill 2ก็เป็นการกรอบป้อมนะครับผมก็ แรงไกลมากๆ skill 1ก็เป็นการ เนี่ยอ๋อไม่ตายละแล้วแป๊บนึงบอกเพื่อนอยู่ ครับเฮ้ย deny ได้เหรอ
มีนายได้ดิ
deny ตัวเองเหรอกดยังไงวะ
ไม่ให้กูอ่ะ
อ๋อยู deny นี่หว่า
กูตีมัน
อ๋อ <laughs> ก็เป็นวิธีดีอย่างนะ
มันตายอยู่แล้ว เอาดินะครับรอก่อนวินบล็อก
ก็ skill 1ก็เป็นการ กดใส่แล้วก็จะ อ้าวแป๊บนึงนะ ก็ skill 1ก็เป็นการกดใส่ก็ทำให้แบบเนี่ยในรัศมีนะก็ทำให้ติด mini stun แล้วก็ติด slow 20%
แต่ถ้าอยู่บน
แต่ถ้าอยู่บนป้อมหรือภูเขาไฟของ
ภูเขา
ulti เราเนี่ยก็จะแบบทำให้แบบไปข้างหน้าเหมือน patch เก่าอ่ะเหมือน
นะครับ
skill patch เก่าครับผม ส่วน skill 3ก็จะปรับเป็นแบบตีก็เป็นชิ่งไฟชิ่งไฟลนชิ่ง ส่วน ulti ก็เป็นเหมือนป้อมดีๆนั่นแหละ แล้วมันช่วยยิงด้วยล่ะ เฮ้ยเกาะป้อม
ได้อยู่หมีตีมา หมีลงเลยหมีลงเลย
โอ้โหไม่รู้เรื่อง ไม่ค่อยรู้เรื่อง
Coming out. Time and time again.
หมีออก หมีออก Berserk ดิคุ้ม
พินาศเป็นหน้ากลอง
หมีออก Berserk ดิโคตรคุ้มอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ออก Berserk โคตรคุ้มอ่ะ
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
มันแบบคือ
ก็
damage มันมีอยู่แล้ว แล้วยิ่งมันยิงแรงมันก็จะโหดขึ้นเลย
item ทีมงานเราแนะนำนะ
กี้กูไปตายโง่เหี้ยเสียดายอะไร โอ้โหไม่นะตายอะไรกันวะ ไอหมีตายถอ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 ย
ไม่ตายบอมได้ดิ
ราคาหน้าพินาศแล้ว
ดีกด skill cancel กัน
เอาต่อได้มาแล้ว
ราคาหน้าพินาศแล้ว
เกือบไม่ทันไอ้เหี้ย เอาต่อได้มาแล้ว
Invisibility.
กูนึกว่ากูไม่น่าติดจะตาย
อ้าวคิวไม่ดอนอีก
Six, 3 gets the double.
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
คนชนะแล้วไอ้เหี้ยทีมเรา
ไงเอ่ยทีมเรา
แล้วหมีได้ Berserk แล้วหมี late แล้วเฮ้ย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 
จะไปตีหวอดซะหน่อย
ว่าร่างนี้เหมือน
โอ้โห
มีความรู้สึกเหมือนว่ามึงเดินช้าลงไงไม่รู้เลยร่างเนาะ เดี๋ยวดิ
หัวงูทะลวงฟัน
แหม
หัวมองทะลวงฟัน
ลาเขา
<laughs> อย่าพูดกันที่เรา skill เล่น
เกีย น
แล้วข้างล่าง
Please.
วาร์ปวาร์ป
Feel this from the electrician already?
โอ้โหหมีดินมาแล้วเจ๊
Don't ask.
บินบิน
หมีลงเลยหมีลงเลย
วิ่งทางนี้วิ่งทางนี้ ไม่ได้เสียงวาร์ปอ่ะ
โอ้ไม่ทัน
ใช่ปะ
วาร์ปมันวาร์ป
ใช่ปะได้เสียงมันวาร์ป
แล้วเมื่อกี้กูวิ่งไม่ทัน
Unstoppable!
โหนายฮามันโหดจังวะ
Time and time again!
พวกมันพลาดท่าแล้วจงบุกไปเร็วพัน
กีตันไม่ทัน
ออกอะไรต่อ เรียเอ้ย
หรือเอาวินวอล์กอะโคตรคุ้มอะบอกให้
ไม่รู้แล้ว
กูลองเล่นแล้ว
ตัวมันหนามากเลยนะลองดูดิ เวล17จริง ใส่จีตอนนั้นเลือดประมาณพันกว่าๆผมว่าใช้ได้นะ
Absolute dominance!
นายหาแม่งเลทแล้วกูบอกให้
ใช้ได้อยู่ แบบนี้ก็ rework ไปเยอะมาก
ให้เอากลางหน่อยมา
ก็แรลลี่ได้ทาฟ้าเรียบร้อยในฮาวเราโอ้โห rune เก็บเดียววะเก็บเลย
เอาแม่งนี่เอาแม่งนี่
ไปนู่นนะ อุ้ย อะไรชาร์จวะเฮ้ยเฮ้ย วิ่งทางนี้แม่งเลย เออนั่นก็เกินไป
ไม่เห็นอะ
เฮ้ยเลนล่าง มีเหลืองมีเหลือง
ทับหน้าจอมอหังการ
ครับหน้าจอมหังการ
สวย
รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง
อ้าวก็
โอ้
ประกาศชัยแด่ทัพราชัน
กดคอนไปนะ ก็เกมนี้ ก็เร็วไปหน่อยก็ ขอโทษนะครับผม
เฮ้ย ว่าเรามายังไม่ได้กดเลย
ถ้าชอบก็กดไลค์หรือชอบมากก็กด subscribe นะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย